นฤมิตศาสตร์ สืบสานภูมิปัญญาชาติ บรรพชนไทย เนื่องในวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ได้นำวรรณคดีขุนช้างขุนแผน เพื่อถ่ายทอดทางวรรณศิลป์สัมผัสภูมิปัญญาทางภาษาไทย จากสังคมในอดีต สู่การดำรงรักษาให้เป็นสมบัติของชาติสืบไป
ซึ่งขุนช้างขุนแผนเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในแผ่นดินสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองสมัยกรุงศรีอยุธยา และเล่าต่อกันมาจนกลายเป็นนิยายพื้นเมืองของเมืองสุพรรณบุรี ต่อมาได้มีผู้นำเรื่องมาแต่งเป็นกลเสภาเพื่อใช้ขับเสภาและเป็นมหรสพที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยามีการขัดเกลาเป็นภาษาที่สุภาพจนกลายเป็นภาษาหลวง
จนเมื่อช่วงเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ต้นฉบับนิทานเรื่องขุนช้างขุนแผนได้สูญหายไปค่ะ แต่ยังมีผู้ที่จดจำเนื้อเรื่องได้ และนำกลับมาฟื้นฟู ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กวีในพระราชสำนักแต่งขึ้นมาใหม่ และได้ทรงพระราชนิพนธ์ด้วยขุนช้างขุนแผนจึงกลายเป็นวรรณคดีที่มีคุณค่าทั้งในแง่ความไพเราะและลีลาในการแต่งค่ะ ซึ่งในท้องเรื่องนะคะจะมีลักษณะกลอนเสภาที่มีชีวิตชีวา มีโวหารที่เข้มแข็งสมบูรณ์ ก่อให้เกิดอารมณ์และสะเทือนใจได้ บทเสภาในเรื่องขุนช้างขุนแผนจึงถือเป็นวรรณคดีอมตะค่ะ
ขอเชิญทุกท่านชมการแสดงละครของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกในวรรณคดีเสภาขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกา ขอขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
ว้าย พวกแกเป็นใคร มานั่งที่ประจำของผู้ฉันได้ยังไงอ่ะ
เอ่อพวกเราเป็น introvert อ่ะอยากจะถามว่าทำไมถึงชอบอยู่คนเดียว พวกเราไม่เหมือนแกะอ่อนแอและอยู่เป็นฝูงฉันพวกปัญญาอ่อน
อะไรของแกเนี่ย มาเดี๋ยวฉันจะทำให้ดู คนที่เขาเต้นชำนาญชำนาญอ่ะเขาเต้นกันยังไง นะ เป็นไงล่ะ
ก็ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนูอ่ะ
มันนามันนามันโหน โอ๊ยแล้วสรุปพวกแกเนี่ยมารออะไรกันเหรอ เอาก็มารอดูการแสดงขุนช้างขุนแผนของโรงเรียนประสาทวิทยาคารไง อ๋อ การแสดงของขุนช้างขุนแผนเหรอพวกฉันก็มาดูเหมือนกันนั่นแหละ
งั้นเราไปจอยกันเถอะ
อุ๊ยการแสดงขุนช้างขุนแผนจะเริ่มแล้วงั้นเราไปกันเถอะ
จึงส่งพระราชสารมาท้าทาย เป็นเหตุให้พลายงามมีโอกาสกราบทูลอาสา และกราบทูลขุนแผนให้ไปทัพด้วย ขุนแผนจึงพ้นโทษ ขณะรอฤกษ์เคลื่อนทัพ นางแก้วกริยาก็คลอดบุตร นางทองประศรีแม่ของขุนแผนจึงให้ชื่อว่า พลายชุมพล
ขุนแผนกับพลายงามเคลื่อนทัพไปพักที่เมืองพิจิตร พลายงามพบรักกับนางศรีมาลา ลูกสาวเจ้าเมืองพิจิตรกับนางบุษบา ขุนแผนได้ขอศรีมาลาให้กับพลายงาม ศึกเชียงใหม่ ขุนแผนและพลายงามได้ชัยชนะ
เมื่อกลับถึงกรุงศรีอยุธยา พลายงามได้พระราชทานความดีความชอบ เป็นจมื่นวัยวรนาถได้รับพระราชทานนางสร้อยฟ้า ซึ่งเป็นพระธิดาเจ้าเมืองเชียงใหม่เป็นภรรยา
พลายงามหรือจมื่นไวยได้แต่งงานกับนางสร้อยฟ้าและนางศรีมาลา ส่วนขุนแผนได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยาสุรินทรลือชัย มหาสุริยศักดิ์ครองเมืองกาญจนบุรี
จะกล่าวถึงชมเจ้า พลายงาม เมื่อเป็นความชนะ คุณช้างนั้น กลับมาอยู่บ้านสำราญครัน เกษมสันสองสง ที่โรง ยวน พร้อมญาติขาดอยู่ แต่มารดา นึกนึกตรึกตราละคอยควรโอว่าแม่วันทองช่างหอมนวล ไม่สมควรเคียงคู่กับคุณช้าง
ได้ยินเสียงคล้องย่ำประจำวังลอยลงล่องดังถึงเคหาคะเนนับย่ำยามได้สามคราดูเวลาปลอดห่วงทักถิ่น
ข้ามีนามว่าจมื่นไวยเป็นผู้ที่หล่อที่สุดในปัตตภีนี้ มีทั้งเมียที่สวยด้วยนะ งามด้วยล่ะ ถูกใจมากด้วยเออ
ท่านพี่รักข้ามากกว่ามันใช่หรือไม่
ไม่ พี่ต้องรักข้ามากกว่า เพราะว่าข้า เป็นเมียน้อย
เฮียน้อยเฮียน้อย เฮ้ยยังไงพี่ก็รักน้องทั้งสองเท่ากันอยู่แล้วจ้า
เท่ากันไม่ได้
รุนแรงอ่ะ แต่เหตุไฉนแม่ของข้าถึงไม่ได้เคียงคู่กับพ่อขุนแผนของข้าแต่กลับไปอยู่กับไอ้ขุนช้างชั่วน่ะ หมื่นวิเศษผล หมื่นสาคร นี่สาคร เอ้าลืมเปิดไมค์นี่สาคร
ขอรับ
เจ้าพอจะมีวิธีที่จะทำให้ข้านำแม่ของข้ากลับมาจากไอ้ขุนช้างชั่วนั่นได้หรือไม่
อืมไม่รู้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 
โอ้โห นี่หมื่นวิเศษผลเจ้าพอจะมีวิธีหรือไม่
เอ๊ะข้าพอจะมีวิธีทำไมท่านไม่ลองถามพลายดูถามพลายดูล่ะ
โอ้ข้าคงต้องเรียกพลายของข้ามาแล้วล่ะจินนี่จ้า จินนี่จ้า จินนี่ไอ้จินนี่ โอ้ มัวแต่แอวสาวที่ไหนมารู้ โอ้ไม่รุน สภาพ
จ้าพ่อจ้า
เออพ่อพ่อไอ้พ่อมีเรื่องจะให้เองช่วย เองช่วยไปสอนแนมที่เรือนไอ้ขุนช้างให้พ่อได้หรือไม่
ได้จ้ะ
หวังว่าแผนของเราจะเป็นไปได้ด้วยดีนะ
มันจะได้เรื่องไหมขอรับ
ใช่ขอรับ
ข้าต้องการให้แม่กลับมาอยู่กับข้าเหลือเกิน จินนี่จินนี่จ้าเมื่อไหร่จินนี่จะมาหาพ่อรู้ จินนี่ โอ้สถานการณ์เป็นสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างลูก
เมื่อกี้อยู่ที่เรือนของขุนช้างจ้ะจินจี้ได้จินนี่ได้เจอผู้คนมากมายอยู่บนเรือนของขุนช้างจ้ะ
โห อย่างนั้นก็เป็นการดีเราไปกันเถอะ
ไปกันขอรับ
จมื่นไวยลอบขึ้นเรือนขุนช้างเพื่อมาพานางวันทองกลับไปอยู่ที่บ้าน ลงยันราชาเอาปะอกหยิบยกมงคลขึ้นใส่หัว เป่ามนต์เบื้องบนชอุ่มบัวพลายยั่วยวนใจให้ใครคลา
เดี๋ยวขุนช้างมันตื่นเรารู้อาหารมันยิ่งเยอะอยู่
ลง เฮ้ยมึงแว่นสวยว่ะ สวยดิ
โอ
ยืมเข้ามาว่ะ
้
แว่นกูหลวมใช่ไหม
โอ้ ทหารในขุนช้างจงหลับให้หมดเพียง
จมื่นไวยจึงสะเดาะดานประตู
ตูไม่อุ้ย ตกใจ
เอาเฮ้ยมึงเสียงอะไรไปดูดิกูไม่ว่าง เสียงประตูบ้านเรา มึงลุกขึ้นไปดูไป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  แว่นกูกับมือให้กูลุกอีก เออ
อะไร อุ้ย
มึงมึงมึง
อุ้ย
มึงมึง
อุ้ย
มึงอะเสียงดังอะไรคนอื่นเขาหลับเขานอนหมดแล้วมึงพูดอะไรเยอะแยะ
หรือพี่
ตัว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 อะไรไม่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 รู้ โอ๊ยตัวอะไรแล้วกูจะไปรู้ไหมกูก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย ลุกลุกลุกขึ้นมาดู เร็วๆอะไรนักหนาในชีวิตกูเจอแต่คนแบบนี้โอ๊ยเจออะไรวะ
อุ้ย
เชี่ยแม่งเป็นใครวะเนี่ย รู้ไหมรู้ไหม ไม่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  อุ้ยอุ้ยแสบตา
โอ้ หล่อนะสิ
โอ้ยเอ้ยจริงด้วย
เฮ้ย ข้าเป็นเทวดาจ้า
ต้องการอะไร เทวดาที่มีจริงด้วยเหรอ
มีจริงจ้ะ
มามามาทำอะไร เออ
ข้ามาที่นี่เพื่อทำให้เจ้าทั้งสองหลับไหลเพราะข้าจะใบ้เลขหวยให้พวกเจ้า
เลขอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้เพียง
เออเออกูก็ได้ คนเป็นหน้า
หลับอยู่เลยขอรับ ที่ปากหรือจากที่ เออเดี๋ยวข้าจะเข้าไปหาแม่คุณโอ้ยแม่วันทองของข้าก่อนแล้วกัน เอ้าทำไมท่านแม่ข้าถึงหลับ โอ้ยลืมคาย โอมอปาติเทอปาติเทเทนะเอ้ยอปาติยาอปาติปรึปรึปรึ
ฮะ นี่ลูกมาได้อย่างไร ดึกดื่นอยู่เพียงนี้
ใส่ดานบ้านช่องกองไฟรอบพ่อช่างลอบเข้ามากระไรได้อาจองค์ทนงตัวไม่กลัวภัยนี่พ่อใช้หรือเจ้ามาเอง
ข้ามาที่นี่เพื่อจะนำตัวแม่กลับไปอยู่กับฉันและพ่อขุนช้างจ้ะเฮ้ยพ่อขุนแผนจ้ะ
หมื่นวัยแม่คงไปกับลูกไม่ได้เหตุการณ์ครั้งนี้ร้ายแรงยิ่งนัก
เหตุใดท่านจะไปกับข้าไม่ได้ หากท่านไม่ไปกับข้าข้าจะตัดหัวแม่เสียและนำกลับไปด้วยเชิญ
ตายแบบนั้นแม่ก็ตายหานะสิแม่ไปก็ได้จ้ะคิดถึงคุณสามี
โอ้ยไปกันเถอะแม่มาแล้วแม่มาแล้วเดี๋ยวไอ้ขุนช้างมันรู้ไปรีบไป
จะกล่าวถึงเจ้าจอมหม่อมขุนช้าง นอนครางหลับกรนอยู่ปนเปื้อน อัศจรรย์ฝันแปลแชร์เชือน ว่าขี้เรือนขึ้นตัวทั่วทั้งนั้น
แม่จ๋าแม่จ๋า
ตะโกนเรียกไว้ไม่ใส่ทอง
แม่จ๋าหายไปไหน อีอุ้มอีอิ่มอีชิมอีสอน แม่วันแม่วันทองของข้าหายไปไหน ข้าเป็นห่วงแม่แม่นางมากรู้ไหมถ้าข้ากินได้นอนไม่หลับอีมีอีมาอีสาคร ข้าคิดถึงแม่วันทองมากถ้าข้าไม่เจอนางอ่ะข้าต้องสู่ขิตแน่ๆเลย
หายไปก็ดีแหละข้าจะได้เป็นเมียน้อยสักที ใช่ใช่ใช่ แม่วันทอง ช่างน่าสงสารเสียจริง มาหายไปไหนได้
ห่วงจะทำอย่างไรดีเจ้าคะ
จะเป็นตายร้ายดีอย่างไรกันบ้าง ใครกันเล่าที่กล้าบังอาจทำถึงเพียงนี้ โธ่แม่วันทองของเรา
โอ้ my god ไอ้ช้างไหนมึงไม่นุ่งผ้าหมอน้อยมึงโผล่มาตายหาตายหา ใครก็ได้มารับกูที
สองมือปิด
ผ้า ผ้าแม่สักที
ใครมาเทศเอาผ้ากูไปไหน ให้นึกอดสูหมู่ผ้าไทย ยายจันไปเอาผ้าให้ข้าที
แจ้งข่าวแจ้งข่าว ท่านหมื่นไวยให้มาแจ้งข่าวว่าแม่วันทองป่วยออดอแอดแอดตั้งแต่เมื่อคืน
เจ้าหมื่นไวยจึงได้มารับแม่วันทองแต่รีบออกไปจึงไม่ได้บอกไว้ตั้งแต่เมื่อคืน
เฮ้ย ไอ้จมูกไวเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่พร้อมใส่
ขุนแผนได้เดินชมนกชมไม้อยู่ในป่า แต่ก็ไม่วายให้หวนคิดถึงนางอันเป็นรักแรกของตน
อันตัวข้ามีนามว่าขุนแผน ข้าเป็นชายที่เหล่ท่อเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่หล่อเท่เฮ้ยไม่ใช่เออช่างมันเถอะ ข้าได้ทำศึกสงครามชนะจนถูกอวยยศเป็นขุนแผนแสนสถาน ข้าเป็นชายที่มีคารมดีหล่อเหลาฉลาดและที่สำคัญ ข้าเป็นคนรักเดียว วันนี้ข้ารู้สึกเบื่อหน่ายจึงได้ออกมาเดินเล่นชมนกชมไม้ตามภาษาคนเบื่ออย่างข้านะ เฮ้ย ดอกทองดอกนี้ช่างสวยงามยิ่งนะ ทำให้ข้านึกถึงนางวันทองเบบีของข้า เออ แม่นางวันทองเอ๋ย ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน นี่ เจ้าว่าเมื่อตะกี้ข้าเฟี้ยวหรือไม่
อย่างเฟี้ยวขอรับ
ข้ารู้ข้ารู้
โอ้ยท่านพ่อ ข้าไม่
เรื่องจะมาแจ้งข้า ข้า ข้าข้าอะไรข้าข้าพาแม่วันทองกลับมาจากไอ้ขุนช้างชั่วนั่นได้แล้วจ้า
จริงเหรองั้นรีบกลับเรือนบัดเดี๋ยวนี้เลยไป ทองของพี่เบบีของพี่เจ้าอยู่ไหน ความรักหนักหน่วงสวงสว่าง พี่ไม่คลาดคลายรักแต่สักสิ่ง เผอิญเป็นวิปริตพี่ผิดจริง จะนอนนิ่งถือโทษโกรธอยู่ใย นี่แม่นางวันทองพี่ยังรักน้องเสมอ รักน้องสุดหัวใจรักน้องมากที่สุดไหนลองหันมาหาพี่สิ
ชอบผิดชั่ว จึงคิดคะนึงตรองอันตัวน้องนี่มนทินหาสิ้นไม่ประหนึ่งว่าวันทองนี้สองใจ จะชาติไหนก็เป็นแต่เช่นนั้น
ขุนแผนนั่งแนบชิดวันทองพลางจูบด้วยความพิสมัยแล้วปลอบประโลมพิไล
ฝันว่าพลัดไปในไพรเถื่อนเลือนเปือนไม่รู้ที่กลับหลังลดเลี้ยวเที่ยวหลงในดงรังยังมีพยัคฆ์ร้ายมาราวี
ทั้งสองมองหมอบอยู่ริมทางพอนางลั่นปากมาถึงที่ โดนตะครุบคาดคั้นในทันทีแล้วฉุดคร่าพารี่ไปในไพร
แม่นางวันทองเจ้าเป็นอะไรงั้นหรือ
สุดหล่อของน้องเมื่อคืนน้องฝันร้าย
โอ้โอไม่เป็นอะไรนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะพาเจ้าไปแก้เสนียดฝัน
พรุ่งนี้พี่จะแก้เสนียดฝันแล้วทำมั่งขวัญให้เป็นสุขมีให้เกิดราคีกลียุคอย่าเป็นทุกข์เลยเจ้าจงเบาใจ
งั้นในวันนี้พี่จะพาเจ้าไปกินข้าวไปดูหนังที่เมเจอร์นะ
จริงเหรอบ้า ไปกันเถอะจ้ะ
องค์ผู้ทรงเดช เสด็จคืนนิเวศพอจวนค่ำ ฝีพายลายเล่มมาเต็มลำ เรือ
นี่ถ้าหากพวกเจ้าไปเร็วๆหน่อยไม่ได้หรือ
หล แซ่มา
ข้าขอเร็วกว่านี้ได้หรือไม่
พอเเรือพระที่นั่งประทับที่ขุนช้างก็รี่ลงตีนท่า ลอยคอชูหนังสือดื้อขึ้นมาผุดโผล่โงหน้ายึดแคมเรือ
แจ้งความแจ้งความขอรับข้าขอถวายฎีกาฎีการ้องทุกข์
มึงกล้าได้ยังไงไม่ทำให้ข้าตกใจ ขุนช้างทหารเอาตัวไอ้เต้าช้างไปโบย
ใช่ที่ใช่ทางวางเข้ามา หรืออ้ายช้างเป็นบ้ากระมังนี่ มหาดเล็กรับฟ้องของมันที ตีเสียสามสิบจึงปล่อยไป
แล้วเจ้าจะถวายฎีกาเรื่องอะไรหรือ
เรื่องแม่นางวันทองขอรับเมียของข้ากษัตริย์ต้องเห็นใจประชาชน Please apologize me
เรื่องนี้อีกแล้วหรือ มีแต่พวกเจ้าที่พาแต่มามีแต่เรื่องแบบนี้คนอื่นชาวบ้านเขาไม่มีเรื่องอะไรเลยข้าระเบิดจริงๆพรุ่งนี้ในยามพระรุ่งขึ้นพวกเจ้าทุกคนมารวมกันที่วังข้าข้าจะเป็นคนตัดสินเรื่องนี้เอง
ทำไมไม่อยู่กับอ้ายแผน แล่นไปอยู่กับอ้ายช้างใหม่เดิมมึงรักอ้ายแผนแล่นตามไป ครั้นยกให้สีเล่นกลับเล่นตัว
อยู่กับอ้ายช้างไม่อยู่ได้ เกิดรังเกียจเกลียดใจด้วยชังหัว ดูยักษ์ใหม่ย้ายเก่าก็เปลี่ยนตัว ตกว่าชั่วแล้วมึงไม่ใยดี
นางวันทองเจ้าจะอะไรว่ามาเรื่องนี้มันช่างจะกวนใจข้าหลายครั้งหลายคราซะเหลือเกินเวนี่
แหมแก่ขนาดนี้ยังด่ากูอีกนะ
เมื่อกี้มึงว่าไงนะ
ก็อย่างที่ว่าละเจ้าค่ะ
ข้าให้เลือกเป็นคำสุดท้ายเองจะเลือกอยู่กับใคร
ข้าเลือกไม่ได้ ขุนแผนก็เป็นรักแรกของข้า ส่วนขุนช้างก็ทำดีกับข้ามาตลอด ความรักขุนแผนก็แสนรัก ด้วยร่วมยากมานักไม่เดียนฉัน สู้ลำบากบุกป่ามาด้วยกัน สารพันอดออมถนอมใจ ขุนช้างแต่อยู่ด้วยกันมา คำหนักหาให้ว่าให้เคืองไม่ เงินทองกองไว้มิให้ใคร ค่าไทยใช้สอยเหมือนของตัว จะหมื่นไวยเราก็เลือดในอก ก็หยิบยกรักเท่ากันกับผัว ทูลพรางนางเริ่มระรัว ความกลัวอาญาเป็นพ้นไป
รูปงามเพราะน้ำน้อยไปหรือใจไม่ซื่อสมศักดิ์เท่าเส้นผม แต่ใจสัตว์มันยังมีที่นิยมสมาคมก็ถึงแต่ฤดูมันทหาร เอาตัวมันไปประหารทิ้งเสีย เอาตองไปรองเลือดนางอย่าให้เลือดของมันหยดลงแผ่นดินข้า
ข้าต้องขอบใจพวกเองยิ่งนักที่อยู่ข้างข้ามาตลอด ข้าก็ขอโทษที่ทำให้พวกท่านเดือดร้อน พวกเองไม่ต้องร้องห่มร้องไห้ อีกประเดี๋ยวข้าก็จะตาย แต่สิ่งหนึ่งที่ข้าอยากให้ทุกคนจดจำวันทองไม่ใช่หญิงสองใจ
เออ เออ แห่งเร็วเอ่ยพระยายมราช ไปวันกว่าเสียให้ มันเป็นที่ โอบเอาหวานปากอย่าปราณี อย่าให้มี โลหิต ติดดินกู เอาใบตองรองไว้ ให้มากิน ตกดินจะอัปรีกาลีอู ขวัญให้หญิงชายทั้งหลายดู สั่งเสร็จเสด็จสู่ปราสาทชัย
ขุนแผนได้กราบทูลขออภัยโทษอภัยโทษให้นางวันทองจากพระพันวษาจึงได้นำสารอภัยโทษมาแจ้งที่ลานประหาร เมื่อมาถึงกลับไม่ทันการ เพราะนางวันทองได้ถูกประหารเสียแล้ว ครั้นถึงที่ครั้นถึงที่หัวตะแลงแดง ผู้คนดูแดงทั้งชายหญิง วันทองสิ้นกำลังลงนั่งพิง พระไวยวิ่งเข้าประคองวันทองไว้ ขุนแผนสุดแสนสงสารน้อง นั่งลงข วันทองน้ำตาไหล อัดอั้นนิ่งอึ้งตะลึงตะไล สะอื้นไห้ไม่ออกซึ่งวาจา
ชีวิตคู่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตคนเท่านั้น ไม่ควรถูกใครหรือคนในสังคมมาให้ค่า และนิยามมันว่าเป็นความสำเร็จหรือล้มเหลว เพราะชีวิตเราเป็นของเรา คุณค่าอยู่ตรงไหนอยู่ที่เรานิยามมันเอง ซึ่งนางวันทองจะไม่มีจุดจบเช่นนั้นเลย หากสังคมสมัยนั้นไม่กำหนดและตีตราคุณค่าของคนเพียงแค่เรื่องเดียว พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ